สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านทุกคนค่ะ พาไปเที่ยวค่ะ มาค่ะ ขึ้นรถมาด้วยกันค่ะ ไปเที่ยวค่ะ
เอาขึ้น ขึ้นเลย มา มุก เฮ้
Mommy, get off! I wanna go swing.
โอ้
Go and swing, Mommy. Come on. Get off me.
Don't cry. Don't have to sit. You have to sit, my love. นะลูกนั่งแล้วลูก โอ้เย่เย่มาเด้อพี่น้อง มาเด้อค่ะ เย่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 โอ้ สนุกนะคะ ม่วนขนาด <laughs> วิววิววิ ว
Where's my friend, Mommy?
I don't know.
Stop your hair! It's too big for you, Mommy. It's too big. Get out, me. Get out. It's too big for you, Mommy. It's too big for you. It's too big for you. Big for you.
เคเบิลเงียบเลย
Too big.
นมคนแก่ก็เล่นได้ค่ะผู้เฒ่าก็เล่นได้เด้อ Be careful, you gonna falling, you gonna hurt yourself.
See? It's fun. ม่วนม่วนม่วน
Monkey can make this work, huh?
Yeah, why not? อืด นี่
Get out, me, get out, me. Slow down.
Yeah, cannot slow, my love. โอ้ยจะหยุดเฟือทนีหยุดก็ได้ หยุดไม่ได้ โอ้โอ้โอ้เดี๋ยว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  wait, my love, wait. Cannot stop. Yeah, yeah, come, come.
You're not gonna give food, you're gonna be angry you. You have any nut or anything you have in your bag?
No. Just want to take video, that's it.
You're gonna be so angry not have food. Sorry, I not give you any food, but you're coming, right? Oh.
<laughs> Oh no, oh no, oh no, coming. Oh no, เอ้ย come so close. มา ใกล้มากเลย
Yeah, he's like, where is my food?
มาใกล้มากเลยค่ะ ดูสิคะมูสิคะพี่น้องค่ะ ถ่ายได้ใกล้มากเลยค่ะ โอ้ยวันหลังนะคะ จะเอาถั่วมาให้กินนะคะ ดูสิคะมาแล้วค่ะ No, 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 Kevin. Give mommy take picture.
Sam, I look, Sam. I look the squirrel.
Mm-hmm. You say, where my food?
Don't go.
Where my food?
ไปแล้ว
What are you doing, Daddy?
ลูกชายวิ่ง ลูกชายวิ่งมา จึบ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 จะมาโน่นขึ้นต้นไม้นู่นนะคะมาดูว่าจะยังไง มา แล้วนั่น
I don't do too much. After he never gonna come again, it's gonna be your fault.
It's okay. อันนั้น
We're gonna bring food next time, then you can take the real video.
โอเค นี่นะคะวิธีเรียกกระรอกเนี่ยนะคะเพื่อนน้องค่ะเดี๋ยวจะเอาถั่วมาให้กินนะคะ วิธีเรียกกระรอกให้กระรอกมานะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะเอาเดี๋ยวจะเอาถั่วมาให้กินนะ I gonna give you some peanut next time I come back okay นี่นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ โอ้ยดูน่ารักมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ยเนาะเดี๋ยวเอาถั่วมาให้กินค่ะ เอาถั่วมานะ นะคะนี่ โอ้ย
Let's put your glad on.
นี่นะคะ ปล่อยเข้าไปดีกว่าเนาะ
I mean, yeah, on.
Spit it out.
เอาไปไป
<laughs> Just put out die.
โน่นนะคะ ไปแล้วไปแล้วโน่นนะคะ โน่น โน่นนะคะ โน่นนะคะ
What are you doing?
มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วอุ้ย hear the plastic cable don't move อยู่นิ่งๆลูก
Voice.
อยู่นิ่งๆครับ นั่นนะคะ หากินเองเลยทีนี้ หากินเองเลยทีนี้ไม่เรียกแล้วค่ะ เพราะว่าอาหารไม่มีไม่มีถั่วให้เขานะคะ ไปแล้วนู่นนะคะ ไปแล้วบ๊ายบาย นี่นะคะ วิธีเรียกกระรอกมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ฟังเสียง <laughs> เสียงตรงไหนวะ โน่นมาแล้วค่ะ นี่นะคะ พี่น้องค่ะ วิธีเรียกกระรอกนะคะ จากคุณนายมาดามแคนาดานะคะ นี่นะคะ มาแล้วค่ะโน่นโน่นโน่น แต่ไม่มีถั่วให้กินค่ะ เดี๋ยววันหลังก่อนนะคะ จะถ่ายโอ้ นี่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 มาใกล้ๆนี่เองค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็มาค่ะ ลูกชายมาอย่างนี้อีกแล้วกระรอกฉัน นี่นะคะ มาใกล้ๆนี่ค่ะ โอ้ย นี่นะคะ อีกตัวหนึ่งค่ะ อีกจะมาทำไมลูก มาแล้วก็มาจาม <laughs> กระรอกคุณแม่จะถ่ายวิดีโอนี่หนีหมดเลย <laughs> ลูกมาตามโน่น
Mommy.
โน่นนะคะ วิธีเรียกกระรอกแบบนี้ค่ะ โน่นยืน โอ้ยตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ดูสิคะ ตัวใหญ่มากเลย นู่นไปแล้วหนูกลัวลูกชายวิ่งหนีเลย <laughs> นู่นไปแล้วค่ะ อยากได้ถั่ว เดี๋ยววันหลังก่อนนะคะ จะให้กินถั่วแล้วก็ถ่ายเนาะค่ะ นู่นนะคะ นะคะ นี่นะคะ มาใกล้มากเลยค่ะ โอ้ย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  นั่นนะคะ นึกว่ามีของกินเลยมา นี่มาใกล้มากเลย มาอีกแล้ว ไม่มีเดี๋ยวเอามาวันหลังนะ เดี๋ยวเอามาวันหลัง เป็นไงมั่งคะ ได้ดู การเรียกกระรอกของคุณนายมาดามแคนาดานะคะ
ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจจะได้ทำทำคลิปหน้าต่อต่อไปนะคะ เดี๋ยววันหลังจะเอาถั่วมาให้นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เดี๋ยวก็ถ่ายให้ดูนะคะ ว่า จะเอาเอาถั่วให้แล้วเนี่ยกระรอกจะมาเยอะแค่ไหนนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจจะได้ทำคลิปหน้าต่อๆไปนะคะ ออกุลแม่เออบังประโอนเจริญเจริญ เจอกันคลิปหน้าค่ะ Thank you for watching my video so much. Thank you. Bye bye. See you next video. Bye.